ชาวบ้านกว่าร้อยหลังคาเรือน รวมตัวยื่นหนังสือคัดค้านการก่อสร้างระบบโครงข่ายไฟฟ้า500กิโลวัตต์ ระยะทาง 14.18 กิโลเมตร ชาวบ้านตำบลเกาะขนุน ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม ตำบลคู้ยายหมี อำเภอสนามชัยเขต สุดมึนงงที่จู่ๆการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีหนังสือส่งให้ชาวบ้านว่าให้ไปอุทธรณ์ด้วยบริษัทเอกชนเตรียมจะก่อสร้างปักเสา แนวสายไฟฟ้าค่อมบ้านและที่ดินทำกิน ชาวบ้านที่สุดมึนงง พากันวิงวอนผ่านผู้สื่อข่าว ฝากถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราหน่วยงานกระทรวง ทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ผู้มีพลังอำนาจโปรดลงมาให้การช่วยเหลือในทุกข์ของชาวบ้านด้วย ยืนยันว่าไม่มีการประชาคมมาก่อน เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันนี้ บรรยากาศชาวบ้านลุกฮือ รวมพลังคัดค้านการก่อสร้างข่ายไฟฟ้า550กิโลวัตต์ โดยมีการรวมตัวเดินเท้ากว่าร้อยคน มายื่นหนังสือกับนายกัมปนาทชูสุวรรณ นายกอบต.เกาะขนุน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา มีการใช้กล่องกระดาษเขียนป้ายชูป้าย สุดทน การไฟฟ้าเอื้อประโยชน์ให้เอกชน ไม่มีประชาคม จู่ๆก็มีหนังสือส่งมาให้ชาวบ้านว่าให้ไปอุทธรณ์ ซึ่งจริงๆแล้วชาวบ้านไม่รู้เรื่องเลยว่าจะมีการก่อสร้างแนวไฟฟ้าแรงสูง ที่มีลักษณะเป็นโครงเหล็กขนาดใหญ่ วันนี้จึงได้รวมตัวมายื่นหนังสือถึงนายกกัมปนาทชูสุวรรณ นายกอบต.เกาะขนุน ณ อาคารอบต.เกาะขนุน ทางด้านนายกกัมปนาทชูสุวรรณได้รับเรื่องพร้อมบอกกับผู้สื่อข่าวว่าก่อนหน้านี้พอทราบเรื่องในทุกข์ของชาวบ้าน จึงได้ทำหนังสืออ้างถึงหนังสือจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่กฟผ.ได้ลงวันที่ 4 เมษายน 2566 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้จัดประชุมเผยแพร่ข้อมูลและชี้แจงเรื่องกำหนดเขตระบบโครงข่ายไฟฟ้า 500 กิโลวัตต์ โรงไฟฟ้าของบริษัทบูรพาพาวเวอร์ เจเนเรชั่น จำกัด พนมสารคาม เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินให้กับราษฎรผู้เป็นเจ้าของหรือผู้ครอบครองทรัพย์สิน หรือผู้ทรงสิทธิ์อื่น ในพื้นที่ที่ระบบโครงข่ายไฟฟ้าพาดผ่าน รวมทั้งสิทธิต่างๆตามกฎหมายในวันที่ 26 เมษายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศูนย์ส่งเสริมอาชีพเทศบาลตำบลเกาะขนุน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา นั้น ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุน ขอเรียนว่าราษฎรในเขตพื้นที่ตำบลเกาะขนุนไม่เห็นด้วยที่จะก่อสร้างระบบโครงข่ายไฟฟ้า 500 กิโลวัตต์ โรงไฟฟ้าของบริษัทบูรพาพาวเวอร์ เจเนเรชั่น จำกัด พนมสารคาม และไม่ยินยอมให้ลากสายไฟฟ้าหรือตั้งเสาไฟฟ้าพาดผ่านที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของราษฎรในพื้นที่ตำบลเกาะขนุน ซึ่งในวันนี้จะเห็นพลังชาวบ้านที่สุดมึนงง พากันวิงวอนผ่านสื่อ ฝากถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ผู้มีพลังอำนาจโปรดลงมาให้การช่วยเหลือในทุกข์ของชาวบ้านด้วย ยืนยันว่าไม่มีการประชาคมมาก่อน ผู้สื่อข่าวได้สอบถาม พี่บุญสม แก้วคำ อายุ 53 ปี ชาวบ้านนาน้อย ตำบลเกาะขนุน อำเภอพนมสารคาม ได้เล่าทั้งน้ำตาว่า บ้านผมจะถูกรื้อเพราะเขาจะสร้างเสาไฟฟ้าวางแนวสายไฟฟ้าพาดผ่าน โดยไม่เคยรู้เรื่องมาก่อน อีกรายนางสุปราณีศรีสวัสดิ์ อายุ 62 ปี ชาวตำบลหนองแหน วิงวอนต่อนายอาสา จันพิทักษ์ ผู้สื่อข่าวฉะเชิงเทราว่า ช่วยด้วยบอกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราที ชาวบ้านถูกเอาเปรียบ หากมีการสร้างเสาไฟฟ้า งานนี้ชาวบ้านจะทำภาคการเกษตรกันอย่างไร บางครอบครัวถึงขั้นตอนต้องทุบบ้านสร้างใหม่ ขณะที่นายกกัมปนาทชูสุวรรณ นายกอบต.เกาะขนุนบอกทั้งน้ำตา ด้วยความสงสารชาวบ้านกว่าร้อยหลังคาเรือน ในตำบลเกาะขนุน ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม ตำบลคู้ยายหมี อำเภอสนามชัยเขต สุดมึนงงที่จู่ๆการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีหนังสือส่งให้ชาวบ้านว่าให้ไปอุทธรณ์ด้วยบริษัทเอกชนเตรียมจะก่อสร้างปักเสาแนวสายไฟฟ้าค่อมบ้านและที่ดินทำกิน ซึ่งหากเป็นการก่อสร้างเพื่อประโยชน์ต่อชาวบ้านก็น่าสนับสนุน แต่นี่เป็นเหมือนจะเอื้อประโยชน์ให้เอกชน เพราะไม่มีการประชาคม จึงขอให้ทุกฝ่ายลงมาให้ความถูกต้องต่อชาวบ้านด้วย
พื้นที่ตำบลหนองแหนไอ้บ้านอยู่ตำบลหนองแหนค่ะ แต่พื้นที่อยู่ตำบลเกาะขนุนและโดนสอง
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วแต่ว่า
ก็เท่ากับว่าพี่กำลังจะโดนแนวสายไฟผ่านทั้ง
จะไปยังไงเพราะมาหลาย ที่
ทั้งสอง
บ้านทั้งสองบ้านทั้งสองหลัง
นี่ฮะ ของคุณสายชนใกล้สุด
คือที่หนองแหนแล้วก็ที่เกาะขนุนด้วย
ใช่ค่ะ
เอาที่เดียวใช่ไหม
พื้นที่อยู่เกาะขนุนอย่างเดียวแต่
อ่า
เดี๋ยวพี่
บ้านไม่โดนค่ะแต่โดนพื้นที่แต่สอง
บ้านไม่โดน
เป็นเอกชน
แปลงค่ะ
รถที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้
นำไปเลยฮะ ให้
มีแจ้งอะไรเราก่อน
ใครนำไปก็ได้
เขาไม่ได้แจ้งอะไรเลยค่ะ
อยู่ดีเขาไปปักชื่อเลยไปปักว่าเขาจะเอาแนวสายไฟผ่าน
อยู่ อยู่ดีๆเขาก็มีหนังสือมา
ครับ
แล้วเขาก็ให้ไปประชุม แต่ยังไม่ถึงวันประชุมเรามีหนังสืออุทธรณ์มาอีกสองฉบับหนึ่ง
ตกใจไหมครับ
ตกใจสิคะ เราแก่แล้วอะ
อืมอยู่ดี
อยู่ดีๆก็มีหนังสือมาให้เราไปประชุมแล้วโดนสายไฟ เราทำมาหากินมาตั้งกี่ปีแล้ว เป็นพื้นที่ของบรรพบุรุษด้วย
อยากฝากอะไรถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ขอความเห็นใจนะคะ ว่า พื้นที่เราเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนขอให้ช่วยเราด้วย ว่าการเดือดร้อนของเราจริงๆเราไม่ใช่ว่าเรามาเรียนพูดเล่นๆ
ของป้าโดนโครงกลางเลยไหมครับหรือว่ายังไง
เดี๋ยวนะคะพื้นที่เป็น
สราวุธ บุญสร้าง ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน